สวัสดีทุกคนนะครับ เดินทางมากันถึง part ที่ 5 แล้วนะครับ อยู่กับ Erica แล้วครับผม ก็เราก็กลับมาที่แฟลตของเรานะครับ
You okay there?
คุณไม่เป็นไรนะ หนูไม่เป็นไรค่ะ เรากลับมาเพื่อตรวจดูนะครับว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า
Sorry.
ขอโทษทีนะ
I'll go check if the neighbors saw anything.
ฉันจะไปดูว่าเพื่อนบ้านเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า มีรูปกับ หนังสือให้เลือกดูครับ โอเค เราเลือกดูหนังสือนะฮะ หนังสือที่เรา วาดภาพไว้ จริงๆต้องเอาไปด้วยป่ะ ของสำคัญทำไมไม่เอาไปด้วย จอยนี่ก็ บังคับยากเหมือนเดิม ก่อนจะไปครับ มาดูกันครับว่า มีอะไรหายไปหรือเปล่า โดนฉีกไปนะฮะ รูป แม่ป่ะ ดีครับ มีเรื่องจะถามสักหน่อยนึงเกี่ยวกับห้องข้างๆ นี่คือตำรวจเปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม
Jesus.
เหม็นอะไรวะเนี่ย
Stay there.
อยู่นี่นะ
Door shut. Police!
นี่คือ ตำรวจ
Open the door or the door will be forced open.
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะพัง เข้าไป
Door is about to be forced open.
พังเข้าไปแล้วนะ โอ้โห โคตรพระเอก มันเปิดง่ายอย่างเงี้ย เอาไงดีอะ ตามไปดี อยากรู้อยากเห็นไงครับ ไอ้หนังฝรั่งแบบเนี้ย มันต้องแบบ อยากรู้อยากเห็นน่ะ อุ๊ย มีสัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์ ที่ เป็นปริศนาอยู่ตอนนี้ อากาศไม่ค่อยน่าพึงประสงค์เท่าไหร่ มีช้อยให้เลือกครับซ้ายขวาเอาไงดี เปิดประตูดูครับว่า ในประตูมีอะไรมีให้ดูสัญลักษณ์ครับแล้วก็มีให้ เข้าไปดูตรงประตูนี้ ไหนดูซิข้างในมีอะไร เต็มตา อีกแล้ว โอ้โอ้ใจเย็นน้องใจเย็น เขาคือใครครับ เข้าไปดูหน่อย โคตร มีความกล้า ถ้าเป็นผมนี่ <laughs> จะวิ่งหนี วิ่งเปิดไปแล้วครับ เข้าไปดูหน้าอีก ไอ้แต่ลุงนี่นี่ว่าตรงหน้าฟอนต์อะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Don't look.
อย่ามองอย่ามองมัน
You're safe.
เธอปลอดภัย ไอ้ตะลุงอะที่โดน รอยสักอะครับ
I like Heather. She's funny and kind.
ฉัน ชอบแอนนาเธอตลกและใจดี
I hope she gets better.
ฉันหวังว่าเธอจะดีขึ้นนะ
But you should sign the card just in case.
เธอควรจะ
The last one didn't get better.
เขียนชื่อลงไปในนามบัตรนะ
She was Toby's friend.
คนสุดท้ายก็ยังไม่ดีขึ้นเธอเป็นเพื่อนของโทบี้นะ โอเคครับให้เราเขียน
She used to draw a lot, even though she was really strange.
ชื่อเหรอ ขอตั้งใจเขียนชื่อ ก่อนครับโอ้โห
They caught her looking for ghosts down in the basement.
ลายมือ <laughs> เดี๋ยว นะ
Guess that's pretty bad.
มันบังคับยากอะบอกแล้วครับมันกดทัชแพดอะดูดิ <laughs> โอเคครับแบบนี้แหละ โอ้โหลายเซ็นแบบ ทุเรศมาก นี่ครับสุดฝีมือดูหน้า <laughs> ดูหน้าเจ๊ <laughs> ไม่ต้องมอง
When you're bad, they take you away and show you the animals.
ลายมือห่วยมากพวกเขาพาเธอไปและแสดงให้เห็นสัตว์ต่างๆจากนั้นเธอจะลืม
Then you forget. My daddy told me about it.
พ่อของฉันบอกเรื่องนั้นเอง
But I have been bad.
แต่ฉันรู้สึกไม่ดี เลย
They know I talk to you.
พวกเขารู้ว่าฉันคุยกับเธอ
They broke the tape.
พวกเขาห้ามแกะเทป
That's how I know.
แต่ทำไมฉันถึงรู้ดูสิ
See?
วิเทปถูกเหมือนประตูถูกเปิดครับประตูตู้เสื้อผ้าดูที่ ข้างในเป็นอะไรครับ ข้างในก็เป็นเสื้อผ้านี่เองครับ อย่าสะดุ้งเลย ไม่ใช่เอกสะดุ้งเฉยเลย เปิดไฟแช็กครับ เปิดไฟ โอ้มันมืดขนาดนั้นเลย
If they know you've seen it, they'll take you away and make you forget.
ถ้าพวกเขารู้ว่าเธอรู้เห็นมันพวกเขาจะพาเธอไปและทำให้ลืม เฮ้ย โปะเชครับ
You can't get inside.
เธอเข้าไปข้างในไม่ได้นะ เราต้องมีกุญแจ อ้าวเราจะไปหากุญแจที่ไหนอะ เอาของขวัญไปให้เพื่อนให้เพื่อน เฮ้ย มีใครอยู่ แอบดูครับ น้องคนนี้ น้องเกี้ยวกาดอะ ดูอะไรอยู่
Where's Hannah?
ฮานาไปไหนล่ะ
Hannah's gone.
ฮานาไปแล้ว
Took her.
บัลลาดพาเธอไป
What's in the box?
อะไรอยู่ในกล่องน่ะ ดอกไม้เหรอ
I have strange dreams.
ฉันมีความฝันแปลกๆ
Pink petals falling
ดอกไม้ร่วงหล่นรอบตัวฉัน ฝันแบบเดียวกับนางเอกเลยครับ ที่ว่าโรยกลีบกุหลาบอะ โทบี้เธอเลือดออก เฮ้ยเลือดออกจมูกอะ เลือดกำเดาไหล อ้าว แล้วไม่เอากระดาษเช็ดไปกอดทำไมอะ
We're just going to go
เราแค่จะไปเอาหลักฐานบางอย่างจากแฟลต
Most of what we got is back
สิ่งที่เราได้รับส่วนใหญ่มาจากห้องแลบ
Things we'd like you to look at.
There's no need to worry.
อย่าห่วงไปเลย หัวหน้าสารวัตรถามว่าจะทำมันที่นี่เลยไหม ทำอะไรอ่ะ
I don't know what I can
ฉันไม่รู้ว่าจะบอกอะไรคุณได้ เพราะตอนนี้ฉันยังไม่รู้อะไร เราเพียงต้องการให้คุณยืนยันบางสิ่ง ไม่สำคัญอะไรหรอก
Come on then.
เข้ามาสิ
Kettle's on.
น้ำร้อนแล้ว
Chief Inspector.
ท่านสารวัตร
What do you think?
คุณคิดยังไง
Are we close?
เหมือนไหม
Is that her?
ใช่เธอหรือเปล่า หน้าอย่างกับอะไรเนี่ยปลาบู่ something
No.
ไม่อะบางอย่างไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อะ
Okay.
โอเค
What about this?
แล้วนี่ล่ะ
We found it in her apartment.
เราพบมันที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ อ๋อรูปเหรอ รูป แม่แล้วก็เราปะ
Her name is Mia Green.
เฮ้ย
Her name is Mia Green.
เธอชื่อ ว่าเมียกรีน มันแอบดูเรากับแม่ด้วยอะ
She was a patient at Delphi House.
เธอเป็นคนไข้ที่โดฟี่เฮาส์
She was very close to your mother.
เธอสนิทกับแม่ของหนูมาก เธอคอยปกป้องแม่ของหนู
Protective of her. Sometimes aggressively so.
Protective.
ปกป้องงั้นเหรอ เป็นเรื่องยากสำหรับเธอในบางครั้ง มีความรุนแรงด้วย วัยเด็กของเธอไม่เป็นที่น่าพอใจนัก
Her childhood was extremely unpleasant.
มิตรภาพของแม่หนูทำให้เธอสบายใจ
Your mother's friendship gave her great comfort. Erica. The night your mother died, Mia
อิริก้า คืนที่แม่ของหนูเสียชีวิต
dispensary.
เมียได้บุกไปที่ร้านขาย ยา
She took an overdose.
เธอกินยาเกินขนาดแล้วก็ตาย
But I saw her.
แต่หนูเห็นเธอนะ
We've filed an order with the judge to exhume the body.
เราได้ยื่น คำร้องต่อผู้พิพากษา เพื่อขอขุดศพจน
But until then,
กระทั่ง
I'm going to have to keep you at Delphi House.
ฉันต้องให้หนูอยู่ที่โดฟี่เฮาส์
Do you need some help?
ต้องให้ช่วยหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก
Blair, would you mind?
รับโทรศัพท์สิ ใครโทรมาเนี่ยตอนเนี้ย ดึกดื่นค่ำคืนแล้วเนี่ย
Corker residence.
บ้านโคเกอร์ครับผม
Yes.
ใช่ครับผมคือจ่าแบ็ค
Right away.
ทันทีเลยครับ
I've got to go.
เราต้องไปแล้ว นะ
There's an intruder at Delphi House.
มีผู้บุกรุกที่โดฟี่ เฮาส์ผมไปกับคุณด้วย
I'm coming with you.
Not you.
หนูไม่ต้องไปหรอก มันไม่ปลอดภัย เอาไงดีครับ โอเคเชื่อฟังฮะ
Okay.
โอเค ค่ะ
Be careful.
ระวังตัวด้วยนะคะ
Erica,
Erica
you okay?
หนูเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ หนูเลือดออกอ่ะ
Go, go.
เลือดกำเดาไหล ไปได้แล้ว
I'll look after her.
เดี๋ยวผมดูเธอเอง
Bathroom's through there.
ห้องน้ำอยู่ตรงนั้น
Down the hall.
ลงไปที่ห้องโถง
Can't miss it.
หาไม่ยากหรอก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสารวัตร เลือดนี่อย่างเยอะ เกิดเหตุอีกแล้วครับ อุ๊ย ใจเย็นนะจ๊ะ เฮ้ย อะไรอะ ไม่ไปได้ปะ <laughs> มาดูหน่อยก็ได้ ไปดูตรงหน้าต่างเลยฮะ อยากรู้อยากเห็น ทำไมบ้านน่ากลัวจังเลยเนี่ย หมาอะไรอะ หมาป่าเหรอ กินอะไรน้ำแข็ง โอ้โธ่ นึกว่ามีอะไร เกิดเหตุแล้วครับผม ก่อนที่จะไปเกิดเหตุการณ์ครับผม ขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ